สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว จักรยานเสือหมอบ เกรด racing คุณภาพดีเลย นะครับ เป็นตะเกียบ full carbon ด้วย คือ ตะเกียบเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งแท่งเลย นะครับ ยี่ห้อนะครับ Optima นะกำลังดังเลยนะครับตอนนี้รุ่น Tesla 3500 นะครับ เป็น Shimano Solar 18 speed นะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ คอใหญ่ เพื่อรับตะเกียบ full carbon นะครับ คือ วิธีดูตะเกียบ full carbon เนี่ย คือมันจะใหญ่ๆนะฮะ ว่า คนขับขี่มันจะนุ่มนวล นะครับ เห็นไหมฮะ ตะเกียบจะใหญ่ลองไปเทียบกับตะเกียบธรรมดา หรือตะเกียบประเภทแบบสั่งคาร์บอนเนี่ย อันนี้มันจะใหญ่ นะครับ แล้วก็เฟรมเนี่ยลบรอยต่อซ่อนสายด้วย มากับเกียร์ Shimano Solar นะครับ 18 speed ชุดขับทั้งชุดเนี่ยเป็นโซล่าหมดเลย โซล่านี่ใช้ ในหมวดในเกรด racing ละ วิธีใช้นะครับ เห็นไหมฮะตัวเบรกเนี่ย ตัวกั้นเบรก เวลาคุณปัดไปคุณตบเรียกเกียร์ตบ ก็คือเวลา ลดความเร็ว ตัวข้างหลังเนี่ยที่ผมกำลังกดเนี่ย เอาไว้เร่งความเร็ว ข้างบนก็เอาไว้ลดความเร็ว ข้างหลังก็เร่งความเร็ว ก็คือเวลาคุณจับงวงล่างเวลาคุณกำลังกด เร่งความเร็วจะแซงคู่แข่งเนี่ยครับจะเชนเกียร์ลงเนี่ยคุณใช้ตบเอา นะฮะเนี่ย ตบขึ้นตบลง มากับแฮนด์ 3T แฮนด์ 3T ดียังไง คือมันเป็นยี่ห้อที่ brandname นะครับเขานิยมใช้มันกระชับมือ มันมีรีดบางได้ นะครับจานหน้าก็เป็น Shimano Solar นะครับชุดเกียร์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ชื่อดัง ของญี่ปุ่นนะครับ โซล่าหมดเลย ข้างหลังก็โซล่า นะครับ นะฮะ เฟืองทั้งหมด9เฟือง จานหน้า2จาน9 9 9 2 18ครับ เบรกโซล่าชิมาโน่หมดเลยครับ คือ จัดเต็มมาแล้วอ่ะคันนี้ ไม่ต้องไปอัพอะไรไม่ต้องไปอัพอะไรแล้ว คือดีที่สุดแล้วอ่ะ ตะเกียบเป็น full carbon อ่ะ คันนี้คุณไปถอดขายอ่ะ เผลอๆไปแยกขายได้มากกว่าราคาคันนี้ นะครับ ดูนะครับชุดเบรก แฮนด์เป็น 3T เขาจะมีการทำจุดบางนะครับ เฟรมซ่อนสาย สวยนะฮะมีหลายสีเลย จุดคันนี้ตะเกียบ full carbon นะครับ ถ้ามาดูของจริงเนี่ยตะเกียบมันจะใหญ่ นะครับ เวลาที่คุณใส่แรงลงไป เวลาขี่อัดเข้าไปเนี่ย แรงมันจะลงไปเต็มๆเลยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะท้อน กลับมาที่ตัวผู้ขับขี่สักเท่าไหร่ นะครับนี่คือข้อดีของตะเกียบ full carbon นี่จุดขายนะฮะผมเน้นเลยจุดขายของคันนี้ แล้วก็ทรงเป็น ทรงแบบ endurance ขี่ค่อนข้างจะสบาย นะครับ ขี่เร็วก็ได้ นะครับ OPTIMA Tesla 3500 เนี่ยผมแนะนำเลย ลองดูนะครับ ผมว่า จะติดใจ OPTIMA Tesla 3500 นะครับเฟรมอลูมิเนียมอัลลอย hydroform นะครับ มากับ ตะเกียบ full carbon เลยคอใหญ่นะครับ ตะเกียบนี้ เป็นคาร์บอนทั้งแท่งนะครับนุ่มนวล รองรับ แรงสะท้อนนะครับ แฮนด์ 3T นะครับ brandname เลยของแพงอันนี้ ซื้อปลีกแพงเลยนะครับ โซล่าครับตีนตบโซล่า นะครับ18 speed จานหน้านะครับโซล่าครับ สนใจมาดูตัวจริงได้นะครับโกดังอยู่บางนาตราดกม. 20 090 092 9600 โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ